สนับสนุนโดยเชฟรอน
ตอนนี้เราจะคุยกับแพทย์หญิงกฎชมนมโนนุกุลนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาโรคเส้นผมและการผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมหมอเบิร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เล่าประวัติให้ฟังหน่อยจบหมอที่ไหนแล้วเรียนสาขาเพิ่มเขาเรียก specialist ใช่ไหมเพิ่มที่ไหนอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนที่เรียนเนี่ยจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะที่จบหลักสูตร
ค่ะ
หก ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือไปใช้ทุนเป็นอาจารย์แพทย์ศิริราชอีก สาม ปีค่ะ
อืม
จึงเรียนต่อเฉพาะทางทางด้านผิวหนังที่สถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์อีก สี่ ปีค่ะ
ครับ
แล้วจึงเรียนต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมและการผ่าตัดปลูกผมที่ศิริราชอีก หนึ่ง ปี แล้วจึงไปเรียน
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ฝั่งผิวหนังกับเส้นผมมันอยู่ใน อันเดียวกันไหม
จริงๆเส้นผมถือว่าเป็นสาขาต่อยอดของผิวหนังอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อทำไมคุณหมอเบิร์ตถึงเลือกสองฝั่งนี้
ก็คือจริงๆตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีเลยตั้งใจจะเป็นหมอผิวหนังแหละค่ะเพียงแต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนเฉพาะทางทางด้านผิวหนังอยู่นะตอนนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เราต้องเรียนโรคผิวหนังตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรคกลากเกลื้อนผิวหนังอักเสบโน่นนี่นั่นถูกไหมคะซึ่ง
อืม ครับ
ในตอนนั้นระหว่างที่ได้เรียนเราก็ได้เรียน chapter เกี่ยวกับผมด้วยซึ่งเป็น chapter ใหญ่ chapter หนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นทำให้เราตระหนักรู้ค่ะว่า จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยคนมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเส้นผมเยอะมาก
ครับ
จากการวิจัยนะคะเขาพบว่าในคนที่อายุ สามสิบ ปีเนี่ยค่ะมีปัญหาโรคผมร่วงผมบางแล้วเนี่ย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกระทั่งคนอายุ
โอ้
ห้าสิบ ปีก็คือมีปัญหาโรคผมร่วงผมบางแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าผมอยู่ในพวกนั้น
ใช่ <laughs> ในขณะที่หมอผิวหนังนะตอนนั้นด้วยความที่มันเป็นสาขาเส้นผมเนี่ยมันเป็นสาขาที่ค่อนข้างใหม่
ครับ ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยหมอเฉพาะทางทางด้านเส้นผมเลยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นมีแค่ประมาณคนหรือสองคนเท่านั้นเอง
ฮะ
ใช่ค่ะ
น้อยมาก
ณตอนนั้น ก็คือเอ่อที่สถานที่ที่มีสอนเปิดสอนนะคะก็คืออาจารย์รัตพลตวงทองที่ศิริราชที่เป็นอาจารย์ที่จบมาจากต่างประเทศแล้วมาเปิดสอนเนี่ยมีแค่ที่เดียว
ครับ อ๋อมีที่เดียว
ซึ่งเขาสอนได้แค่ปีละหนึ่งคนด้วยความที่มีอาจารย์คนเดียว
โอ้โหน่าสงสารมาก
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าหมอที่จบเฉพาะทางทางด้านนี้มาเป็นมีแค่ได้ปีละคนซึ่งตอนที่หมอเรียนต่อเฉพาะทางทางด้านนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยแค่เป็นคนที่หกของประเทศเท่านั้นเอง
อ๋อถึงวันนี้เรามีหมอผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมและการปลูกถ่ายเส้นผม
ใช่ค่ะถึงปัจจุบันนี้คร่าวๆก็ประมาณไม่เกินยี่สิบคนนะคะ
มีสักกี่คน ทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
คราวนี้จบมา จบมาแล้วมาเจอกันได้อย่างไรครับ
ก็เจอตอนที่พี่นุ้ยพาสามีมาปลูกผมเนี่ยแหละค่ะ <chuckles>
ไปตามหามาเลยค่ะ พอได้ชื่อมา
แต่จริงๆคุณนุ้ยไม่ได้ไปหาคุณหมอเบิร์ตไปหาดรปาร์ค
ใช่ค่ะ แล้วดรปาร์คเนี่ย recommend ชื่อนี้มา
ก็แปลว่าไม่เกี่ยวกับคุณนุ้ยคุณเลือกจะไปหาดรปาร์คเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องไปหาเขาครับ
คือตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เราเรียนเฉพาะทางทางด้านเส้นผมที่ศิริราชอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ได้เรียน basic เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมทั้งเทคนิคผ่า
อืม
แล้วก็เทคนิคเอ่อ เอฟ ยู อี หรือเทคนิคที่เจาะผมออกมาที่คุณนุ้ยเล่าใช่ค่ะ
อ่าที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง ครับ
เราได้เรียนเทคนิคนั้นมาหมดแล้ว แต่มันเกิดปัญหาในใจตรงที่ว่ามันมีคนไข้หลาย ๆ คนที่เขาไม่อยากที่จะมีแผลผ่าตัดทางด้านหลัง ซึ่งมันจะหายกลายเป็นแผลเป็นยาวไปตลอดชีวิต
เป็นแผลเป็นก็ไม่เป็นไรนี่ผมอ๋อบวชเวลาโกน
ใช่ บางครั้งมันเห็น
อ่าโอเค
ค่ะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่พร้อมที่จะโกนศีรษะทางด้านหลังเหมือนกัน เพราะว่ากว่าที่ผมเขาจะยาวลงมาให้ทรงผมมันดูเป็นปกติมันใช้เวลาเป็นเดือน
ครับ ครับ
หรือบางครั้งเขาอาจจะต้องไปเจอสังคมเยอะแล้วเขาไม่อยากให้ใครเห็นว่าทำอะไรมา
ครับ
ตอนที่เราเรียนอยู่ณประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยเรายังตอบโจทย์ตรงนี้ให้คนไข้เราไม่ได้ค่ะ
อืม
เราก็เลยไปเจอว่าอาจารย์ปาร์คเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่คิดค้นเทคนิคที่เรียกว่า non-shaven เอฟ ยู อี คือการปลูกผมชนิดที่ไม่ต้องโกน
อ่า
ณ จังหวะเวลาที่เราเรียนจบเฉพาะทางตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีการประชุมวิชาการประจำปีของแพทย์ปลูกผมเกาหลีพอดีค่ะ
อืม
ซึ่งในการประชุมนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสอนทั้งเลคเชอร์ แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วยที่ให้เราสามารถไปดูอาจารย์ผ่าตัดได้
อืม
เราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยเทคนิคเนี้ยมันว้าวยังไงคือ
ครับ
นอกจากว่าแกจะไม่ต้องโกนผมทางด้านหลังแล้ว อาจารย์เขายังปลูกผมเองทุกเส้นด้วยตัวของตัวเองด้วย จากเดิมที่เราเคยแบบปลูกผมมาแบบใช้ผู้ช่วยหลาย ๆ คน เห็นว่าเฮ้ยอาจารย์อะปลูกเองคนเดียวทุกเส้น และยังปลูกเร็วด้วย แล้วก็แกเอา result มาให้ดูนะคะ ในคนไข้ที่ของแกที่ปลูกไปแล้ว มันสวยงามมากคือมันค่อนข้างว้าวมาก ตอนนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราอะอยากจะไปเรียนกับเขา เราก็ติดต่อเขาไปทางอีเมลนะคะบอกว่าขอไปเรียน
ครับ
เขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเขาอะไม่ไม่เปิดสอนนะคะ แต่ว่าเขาสามารถรับเป็น visiting fellow ได้ คือให้เราไปดูได้
เยี่ยมชมอ่ะผมไม่รู้แปลถูก
ใช่ประมาณสองสัปดาห์
อ่าคุณ
ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะไปดูหลักสูตร สอง สัปดาห์
ครับ
ด้วยความที่ตั้งใจในใจว่าฉันเป็นจบเป็นหมอปลูกผมมาแล้ว เราทำทุกเทคนิคในประเทศไทยได้หมดแล้ว ปลูกผมเองได้แล้ว
ครับ
เราไปดู สอง สัปดาห์มันน่าจะทำได้ค่ะ
อ่า
เราก็ไปยืนดูแก สอง สัปดาห์
ได้ไหม
ไม่ได้
ผมเดาว่าผมเป็นแกนะ ผมก็ต้องให้ดูแล้วดูแล้วต้องทำไม่ได้อะ
ถู
ถ้าดูแล้วทำได้ใครมาดูก็ไปไปไป
ก
ใช่
หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การแข่งขันสูงไหมครับปลูกผมในเกาหลี
สูงมากค่ะ
แล้วจะปล่อยไปง่ายๆได้ไงใครมาดูก็ทำได้ก็ ก็ราคาก็ดาดดื่นเลยดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตกลงคุณหมอคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
ดูแล้ว
ดูแล้ว
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
อ่าแล้วไงต่อ
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเคสแรกที่กลับมาแล้วมาทำเองที่ประเทศไทยตั้งใจว่าฉันจะลองทำทำน่าจะทำได้ หมอปลูกตั้งแต่ สิบโมงเช้า จนถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
คือมันยากมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่การปลูกผมของเราเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เราอะทำเองคนเดียว แล้วเราทำได้เราต้องมีทีมด้วย ที่สำคัญเนี่ยขั้นตอนแต่ละอย่างมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก
คุณหมอโทษทีผมนึกภาพไม่ออก
อะฮะค่ะ
มันเหมือนดึงผมออกมาเส้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หรือดึงทีห้าเส้นแล้วฝังเป็นกอห้าเส้น
ดึงมาเป็นกอ กอผมกอหนึ่งมีผม หนึ่งถึงสี่ เส้นค่ะ
แล้วเสียบลงไปสี่เลยไหม
ใช่ค่ะ ก็คือใส่ไปสี่เลยค่ะ
โอเคของดร.ปาร์คดึงสี่แล้วไม่ต้องโกนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วใส่ไปสี่ไหม
ก็ใส่สีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าระหว่างนั้นเขาจะมีการเตรียมกราฟด้วยอย่างเช่นมีเทคนิคพิเศษ
อ่าฮะ
เอาผมไปแช่ในน้ำยาพิเศษ
อ่า
แล้วก็ทุกขั้นตอนมันต้องมีความละเอียดอ่อน อย่างเช่นเราห้ามจับผมเกินสามครั้งนะ จับผมเกินสามครั้งแล้วจะตาย
แล้วแล้วการปลูกครั้งหนึ่งสมมติผมไปหมดเลยนี่ล่อไปเป็นแมนจูเลย
ค่ะ
ไม่ทำกันอยู่สามวันเหรอครับทีละสี่เส้นเนี่ยกว่ามันจะกว่าตรงนี้จะดำได้อะ
นั่นแหละค่ะ คือความว้าวอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นคืออาจารย์เนี่ยปลูกด้วยตัวของตัวเอง แต่สามารถทำด้วยอัตราที่เร็วกว่าเราทำ สองสาม คนอีกอะค่ะ
เร็วมาก
เพราะเทคนิคเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
สมมติพื้นที่ประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
คุณหมอใช้เวลานานแค่ไหน
ที่เคยทำธรรมดาก็สมมติว่าเฉลี่ย สองพัน กราฟ เราใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยผู้ช่วยอาจจะคนสองคน
ต้องมีผู้ช่วยด้วย
ต้องมีผู้ช่วย
โอ้โห
ค่ะ
งานหนักนะ
ใช่ค่ะ งานละเอียด
ผมพยายามจินตนาการผมเคยไปดูเขาทำหุ่นขี้ผึ้งก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
อืม
ค่ะ
ใส่ทีละนิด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 นานมากแต่นั้นเป็นหุ่นไงเหนื่อยก็หยุดแล้วอีกอีกวันก็กลับมาทำ
ทำ
แต่อันนี้หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
คนไข้ต้องวางยาสลบไหมครับ
เราจะมีการบล็อกขั้นตอนการบล็อกเส้นประสาทเพื่อให้คนไข้เจ็บน้อยลง หลังจากนั้นจึงฉีดยาชาเฉพาะที่เป็นโซนไป
ไม่ต้องสลบ
ไม่ต้องสลบค่ะ
โอเค ไปดูแล้วทำไม่ได้ไปบอกดร.ปาร์คยังไงถึงจะได้เป็นลูกศิษย์
เราก็อีเมลไปถามแกค่ะว่าแบบเนี่ยฉันอะทำไม่ได้เลยมีปัญหาอะไรไหมคุณจะพอ
ครับ
success อะไรไหม เขาบอกมาอย่างแรกเลยว่า อย่างแรกเลยแว่นกำไรแว่นขยายของคุณกำลังขยายไม่พอ
แว่นขยายคือแว่นที่ใช้ตอนทำผ่าตัด
ใช่ค่ะ ตอนที่เราเรียนอยู่ในประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยหมอใช้แว่นกำลังขยายอยู่ที่แค่ประมาณ สองจุดห้าเท่า
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่สามารถเห็นรูขุมขนได้ชัด ทำให้เราไม่สามารถเจาะผมออกมาได้อย่างแม่นยำพอ บวกกับพอมันขยายได้ไม่สูงมากเนี่ยทำให้การปลูกที่มันแน่นแล้วก็คุมเรื่องของทิศทางอะไรพวกนี้มันค่อนข้างลำบากมากค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าปกติถ้าจะปลูกผมเทคนิคของเขาได้ต้องใช้แว่นกำลังขยาย ห้าจุดห้า เท่า
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยบริษัทผลิตแว่นก็ไม่มี
อ่า
เราก็เลยบอกอาจารย์ว่าโอเคงั้นฉันขออนุญาตไปเรียนใหม่ แต่คราวนี้คุณนัดบริษัทแว่นผ่าตัดที่เกาหลีด้วย ฉันจะบินไปใหม่แล้วจะไปขอเรียนอีกรอบนึง
แล้วเขายังไงนัดให้ด้วย
เขาก็นัดให้แต่เขาก็คือให้เราไปเรียนเหมือนปกติค่ะ สองสัปดาห์เหมือนเดิม เราคิดอยู่แล้ว ถ้าคราวนี้เราทำไม่ได้เราจะไม่กลับมา
ข้าจะคุกเข่าอยู่ที่นี่จนกว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์
ศีลธรรมและจรรยาบรรณมันเป็นเหมือนความรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำหรือคุณขายให้กับลูกค้า